สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเด้อกินข้าวยามมื้อแลง แจ่วหมากพริกกับไข่ต้ม
กันนะ
มา มา นอนตื่นมาก็หิวแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้มาอยู่ภูเก็ตเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่ภูเก็ต มาจักเดือนสองเดือนก็สิเมืออีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดอันฟาร์มหนูไว้ เฮ็ดอันนั้นหนูไว้อยู่บ้านให้
น่ารัก น่ารักเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ตัวมันใหญ่
ก็เลยว่าสิเมือเบิ่งเฝ้าหนูพี่น้อง มาจักเดือนสองเดือนกะสิได้เมืออีกเด้อพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้มาฮอดภูเก็ต มาฮอดมื้อวานนี่พี่น้อง
ขาบวมมาแล้ว
ขาบวม พักมันเหนื่อยก่อน อันนี้ก็สิเมืออีกพี่น้องบัดนี้ เมือว่าหั่นปีใหม่เนี่ยก็เมือเสียหญ้ามันพี่น้องเอ้ย เมือเสียหญ้ามัน มันก็งามงาม เสียหญ้ามันแล้วก็เฮ็ดฟาร์มหนูไว้ เฮ็ดคอกหนู เอาหนูมาเลี้ยงสี่บ่อเลยพี่น้อง อีบ่อหนึ่งน่ะใกล้สิคลอดแล้ว บ่รู้สิออกมื้อใดอีบ่อหนึ่ง ให้ผู้เฒ่าเบิ่งถ่า จักสิจั่งใดดอกผู้เฒ่าก็ได้
เออ สิเฮ็ดหนูตายอยู่บ่
มาอีก มาธุระเดือนสองเดือนก็สิเมือใหม่พี่น้อง มา มากินข้าว ไข่ต้ม ได้ออกไปข้างนอกเลย แจ่วพริกแซ่บด้วยเหมือน มาเด้อ มาเด้อ ไปบ้านหลายมื้อเงินเบิดพี่น้องเอ้ย ไปกินแต่ปลาเผา ไปกินแต่อิหยังอยู่บ้าน กลับมาภูเก็ตเลยกินไข่ต้ม มาธุระจักเดือนสองเดือนพี่น้อง ได้เมือเฝ้า อันนั้นฟาร์มหนู ย่านผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เพิ่นเบิ่งบ่เป็นเด้พี่น้อง เราต้องมาเบิ่งเอง ข้าวสวยฮ้อนๆ กับไข่ต้มก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แจ่วหมากพริก พริกก็บ่มีผักเลย ตลาดนัดก็อยู่ไกล มื้อนี้บ่ได้ไป
กักตัว พูดอะไร หนูยิ้มนะ โอ้ บ่แม่น หนูแย้ม พูดเยอะ
กินเผ็ดดิ น้ำพริกก็บ่เผ็ดดอก แซ่บ ไปบ้านก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง ยากนำโควิด ไปทุ่งไฮ่ทุ่งนา หาขุดกะปูกะมีกะปูพี่น้องเอ้ย หายาก ไปปีใหม่เนาะ โควิดพอดีมันก็ยาก ไปไสก็ยาก บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่แต่บ้าน ไปเสียหญ้ามัน เฮ็ดสวนมันไว้พี่น้องเอ้ย พอได้ว่ามีสวนมันกลนำหมู่ เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่โควิดแบบนี้ ต้องเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ไว้พี่น้อง เสียดายผักบ่มีเนาะ
อยากกินนะ
บ่มีผักกินกับน้ำพริก
คุณยายไปตีอยากกินผัก ไม่มีผักให้กินเลย ถ้าผักขมไปตีก็ยังกินเหมือนเดิม แต่ว่าตีกิน
แซ่บเด้อพี่น้อง น้ำพริกไข่ต้ม ข้าวฮ้อน
ๆ ของฮ้อนๆ แซ่บ
ๆ กินง่ายๆ คันหิวนะ หยังก็แซ่บเบิด
แซ่บหมดเลย
แซ่บหมด
ข้างบนนะ เมื่อกี้อะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย แล้วก็เปิดมาปุ๊บ นี่ก็กลายเป็นรูปภาพออกมาเลย แล้วก็เอาวางตรงนี้ครับ รูปของหนูยิ้มจะใหญ่นิดนึงนะคะ เราก็ใช้นี่มันมีมาสองอัน แล้วก็ใส่ต่ออย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาวาง
กินแล้วก็นอนอยู่ในห้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอก
ปิดได้แล้วก็วางอย่างนี้ได้เลย
<laughs> มาจากต่างจังหวัด บ่อยากไปย่างเลาะทางใด บ้านเฮาหนาวหนาว สองสามมื้อนี่หนาวจน
แต่ข้างในเซตอ่ะ ก็คือจะมีของ
แต่เทื่อมานี่ฮ้อน มื้อคืนนี่ฮ้อน ว่าแม่นอยู่เตาอบ
นี่สำหรับกล่องนี้นะ อัลฟาบีนะครับ
จนสิเป็นไข้
ก็สามารถเอามาเล่นที่บ้านได้ เล่นเพลินๆ นะครับ ได้สนุกสุขสมาธิเนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลง เจอหนาวแล้วมาเจอร้อน
ได้นะ แล้วก็เล่นกันเป็นครอบครัวได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อัลฟาบีนะครับ ของแท้ได้รับความปลอดภัยจากมาตรฐานทั่วโลกนะครับ ไม่เป็นอันตรายแก่เด็กนะครับ
แซ่บพี่น้อง มามา ใผเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อ ช่องมาดามหลีด โอ้ เบิ่งเนี่ย อ้วนขนาด อ้วนเป็นตาหน่าย เมือบ้านกินข้าวแซ่บพี่น้อง
กินทั้งกุ้ง กินทั้งปลา กินหยังแซ่บหมดเลย
บ้านกินข้าวหลายพี่น้อง หน้าดำหน้าเหล่ไปแล้ว ลมหนาวเนาะ เมือบ้านเฮา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อ ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา คิดหวังสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จ รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้อง โรคภัยทั้งหลาย ปีใหม่แล้ว บ่มีอิหยังตอบแทน มีแต่คำอวยพรให้แฟนคลับ ให้เอฟซี มีแต่พ้อแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้อง คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ขอว่าสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ